เฮ้ยเฮ้ย คุณหนูเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงดูอะไรนี่เว้ย เดี๋ยวมึงดูกูปาแม่นเปล่า เอ้ยเป็นไงเป็นไง อืม ไม่โดนเว้ยมันยังไม่โดนที่ เป็นไงเป็นไงฝีมือกูแมนเปล่า ดูนะ โอ้ไอ้มันจริง เอ้ยคุณหนูใช่ไหม
เฮ้ยโอมมึงแกล้งเขาทำไมวะ
ทำไมวะมึงเป็นหาเหรอ
เปล่าไม่ไงมึงแกล้งทำไมวะน้องสารออก เฮ้ยไปไหนวะ
ว่าไงครับคุณหนูที่ขยัน อืม จดอะไรมึงเนี่ยฮะ ขยันจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ยโอมไปแย่อะไรคุณหนูอีกวะ
เปล่า เปล่าวะก็แค่หมั่นไส้เฉย ไปเถอะเล่นบอลกันดีกว่าไป
แอร์ไปเล่นวอลเลย์บอลกันสิมานั่งคนเดียวอย่างเงี้ยน่าเบื่อออก นั่นสิได้หลายคนจะได้สนุกไง
จะไปชวนเขาเล่นทำไมกันก็รู้ลูกคุณหนูอย่างนั้นน่ะอยู่ผิวก็เสียเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่านะฮะ
โอมแต่ว่า
จะเล่นไหมถ้าไม่เล่นน่ะ ก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณหนูนี่แหละเอาไง
เอ้ยไม่เป็นไรเราไม่เล่นหรอกฟิวกับจูนไปเล่นเถอะ
ไอ้งั้นเราไปเล่นก่อนนะ
สวัสดีครับคุณแอร์คนสวย จะไปไหนนะครับ ผมช่วยเธอไหมครับ
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรเราถือเองก็ได้ปล่อยเถอะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
มึงเรื่องอะไรเนี่ย
มึงปล่อยมืออย่างนี้เลยนะมึง
เรื่องอะไรของมึงมาสั่งกู
เฮ้ยปล่อยไงทำไม เฮ้ยมึงปล่อยดีนะเว้ย เฮ้ยไอ้นี่แม่งกวนตีนวะทำไมวะมึงทำอะไรกูได้ทำอย่างนี้ไง
โอ๊ย
ทีหลังมึงอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย ถ้ากูเห็นมึงอีกนะกูมึงตายแน่ ไป ไปนี่นะไปพ้นหน้ากูอย่างนี้เลยไป เป็นไงบ้างล่ะฮะ หัดล้อมาบ้างสิ ไม่ใช่เอาแต่เงียบ เป็นไง เกือบโดนมันทำอะไรแล้วน่ะฮะ
โอมเจ็บมากไหม
นี่ได้ฟังที่เรา
ขอบคุณนะโอมแล้วก็ขอโทษที่ทำให้โอมเจ็บ
ไม่เป็นไรหรอกเป็นใครก็ช่วยทั้งนั้นแหละ ไม่เหลือพิเศษหรอก อืม ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ถ้าอยากเล่นด้วยกันอ่ะก็ตามมา
ฝากส่งหน่อยนะ ไปกันเถอะ
ห้องพักอาจารย์อยู่สุดทางขวา
เออชอบเป็นคนใช้คนอื่นนักหรือไงฮะ
ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล
เอามานี่มา เออ ส่งห้องไหนนะ
ช่างหวานละมุน
ห้องพักอาจารย์ริมสุดทางขวา
อบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป
เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้น เพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจ
โอมรอนานหรือเปล่า
ไม่หรอก
แล้วมีอะไรจะพูดกับเราเหรอ
เออคือ
มีอะไรก็พูดมาสิ
เออคือ เออคือ เราชอบแอร์นะเรามาคบกันไหม
อืม
แต่ขอเธออย่านานได้ไหม ก็ทำอะไร ไม่ถูก
เออ งั้นวันนี้โอมไปส่งแอร์ที่บ้านนะ
ในบางทีที่กุมมือกัน
อืม
เหงื่อมันก็ไหลไม่ยอมหยุด หลายอย่างอาจดูพิรุธจนเธอต้องเอ่ยถามกัน ไม่ใช่ไม่รักนะเธอที่อายเมื่อควงแขนกัน แต่ใจฉันมันต้านทานไม่ไหว อย่าแปลกใจที่ยังเขินทุกครั้งที่เดินด้วยกัน ก็หัวใจยังไหวหวั่น ทั้งที่คบมานานแต่กับฉันก็เหมือนวันแรกเจอไม่ผิดหรอกที่ยังเขินเพราะมันแสดงออกว่าฉัน รักเธอ อันดับหนึ่งในหัวใจ ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้นเลย